เจ้ามดน้อยมดตัวน้อยหลายชนิดพิษแตกต่าง เห็นมีทางเดินเข้าออกนอกเส้นแถว มดแสนรู้อยู่เป็นกลุ่มใต้ดินแนว
ได้ที่ กำของข้าง
เจ้าได้อะไรเก็บอาหารได้แล้วรีบกลับรัง
ได้ที่สามของ
เดี๋ยวก่อนยายกำสองข้างได้ข้างนี้ยายแปลงโทรศัพท์ก่อนแน่ ธรรมชาติเจ้ามดงดงามนักคอยพักพวกพ้องต้องมดอะไรสีฟ้าเนี่ย มดอะไรคะ ตัวโตจังมดอะไรตัวสีฟ้า มดง่ามไม่ใช่ไหม ไม่ใช่เหมือนมดลิ้นมดลิ้นคันไฟ กัดเจ็บนะเนี่ย มดน้อยใหญ่ไม่ชอบอยู่ตามลำพัง รวมพลังสามัคคีมีน้ำใจ มดมีหลายตัวเลย มดไม่ชอบอยู่คนเดียว มดชอบอยู่หลายๆคนอยู่ด้วยกันหลายๆคน จะได้ช่วยกันเก็บอาหาร มดมันสามัคคีกันนะมดมันมาฮักกัน เจ้ามดแดงเรี่ยวแรงแข็งขยัน
น้องเจ๊ตาห้าคน
พร้อมเพรียงกันนัดประชุมกลุ่มมดแดงมานัดประชุมกันนะ นัดประชุมเราเฮ้เรามาประชุมกันน้ำจะท่วมรังเราแล้วทำยังไงกันนะ มันประช่วยกันอู้นะช่วยกันปรึกษานะ น้ำจะท่วมด้วยได้ข่าวจากมดง่ามความแพร่งพราย ขวัญสลายน้ำจะท่วมร่วมป้องกัน ได้ข่าวจากมดง่ามมาแล้ว น้ำจะท่วมรังเรานะ ทำยังไงดีนะ มดง่ามส่งข่าวมานะมดง่ามมันหู้ก่อนมดง่ามติไต นะแต่ตอนมันไตติ ถ้ามดถ้าน้ำถ้าฝนจะตกมดง่ามก็ไต นี่2 วันฝนก็จะตกแล้วนี่ ง่ามไตเห็นไหมไตตีตาปิ้งจิ้นเห็นไหม มดง่ามมันชอบมาไตเห็นดีนะ มันหันก็ มันหูจักก็ มดง่ามตัวน้อยๆนักเยอะๆเนี่ย มันมีมดง่ามมดคันไฟมดคันไฟครบเจ็บนะ มดแดงไฟแต่ครบอีน้องแน่
ก็ทันใคร
มดคันไฟ